เดี๋ยวนีโน่กูเลยเฮ้ยเกมเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่นิ่งนิ่งนิ่ง
ซื้อแถซื้อแถ
เกมลุกลุกเอาชิบหาย
เมื่อกี้เมื่อกี้มึงพายเฮือซื้อมาตัวเจม
กูว่าแล้วกูว่าแล้ว
ซื้อแสหาซื้อไม่เห็น แต่ว่าซื้อใส่ให้หาไม่เห็น
โนโนกดเอฟ สาม มึงอยู่ X ไงบอก
กูดู x
เอง
x สามร้อยเจ็ดสิบ
ทุกคนละขวดเลยมันขี่มาสองร้อยเดี๋ยวกูไปหาให้ครับ
มันต้องมันเอ้ยไก่
อ๋อมองนี่ในที่แบบเจมเห็นเอ้ยโนโนมึงมึงเอาเฮือมาโซนไก่ด้วยให้ไก่ขึ้นเฮือมึง
ได้เหรอ
ได้ กูดูสิกดเลย
สวยไก่กูสวยไก่
มึงลุกก่อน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 มึงลุกแล้วมึงดันไก่เข้าอ่ะ
ขึ้นยังไงวะเนี่ย
ดันไก่ เดี๋ยวกูดันไป
ดันไก่อ่ะ
ดันมึงเข้าดันเข้าดันเข้าไปดันเข้าไป ดันเข้าดัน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  เหี้ยซอมบี้ไอ้สัตว์ซอมบี้ใต้น้ำซุลุมตีนกันเออเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นละ
ตัวนี้ดังเออ
ไปเนาะเดี๋ยวขึ้นไป
ไป ไปไปด้วยกันเฮาสวยไก่ไก่ตัวนี้เขาจะตั้งชื่อว่าอย่างเขาบอกฆ่าตัวหายเขาเลี้ยงตัวหายเขาเลี้ยงเขาบอกฆ่าตัวนี้
อ๋อแบบมันมี story มัน
เจอกลางทะเล
story มัน
ตอนนี้มาเจอกลางทะเล
เออเหี้ย story ไกลกลางทะเล
เออหิวข้าวแล้วกูฆ่าไก่กินเลย
ไอ้เหี้ยเกินไปเพื่อน
มันก็เกินไปบางครั้ง
ตัวนี้เก็บไว้ตัวนี้เก็บไว้เฮ้มีหลายตัวให้ฆ่าอยู่
เดี๋ยวไว้ คุณคุณคุณค่าทางชีวิต
เฮ้ยเอ๊ะเบื้องขวานี่มันเป็นทะเลทรายหรือยังไง
โอ้เก่าตี ก็วนกลับมาบอนเก่า
โบแมนไม่เนี่ยแมนบัว
เด้ บอนสูงๆ
บอลเก่า
มันคือใหญ่
บอลเก่าเห็นบอลเก่า
เอ้าเอออันเก่าเดี๋ยวไปขี่ซื้อนี่เลยขี่ซื้อนี่ไปกว่า
อันเขาควรหาเสื้อมาลากไกลก่อนเลย
เออนั่นแหละเออกูยังว่าตอนนี้
แล้วก็
คันเฮาลงนี่เฮาไกลเฮาบ่ไปนะแม่
เออเราได้ไซโยนาระไกลได้ เอาตั้งชื่อมาจังไหนดีเนาะ
มิสเตอร์บ๊อบ
มิสเตอร์บ๊อบ The Sea มาเนาะตั้งว่า The Sea บ่
เดซีอะเดซี
ทะเล เฮ้ยมา
บ๊อบ นี่ก็ว่าชิคเก้น
เออบ๊อบก็ได้
ชิคเก้นเอ้ยปลาปลาปริญญาเฮ้แม่นบ่
เกนไฟ
เออเออแมนแมนแมน แมนบ่วะพวกนี้
มันมีปริญญา
กูบ่จื้อเว้ยถ้า แพทนี่เขาจะบอกมันมีอย่างก็มันมีอย่าง ถ้ำมันก็ถ้ำเป็นความมืดมันก็หนึ่งก็ซิตี้สักอย่าง
กระตุกทัวแม่ในวันเฮ้ยรู้ไหม
กูบ่ได้กระตุก
เป็นเรื่องปรับว่าเลย
กูปกติเลย
ต้องปรับอย่างสักอย่างเนี่ยมันมันแบบกระตุกกระตุก
บักบ๊อบเป็นไงบักบ๊อบบักบ๊อบตัวยังไงบักบ๊อบ เอ้บ๊อบ
ไป ซื้อซื้อซื้อ
คือคือ เฮ้ยเงือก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 
เฮ้ยเหือลงแบบลงแบบมา
เฮ้ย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 
ลงแบบเลยลงแบบเลย
ไปไปไป
เฮ้ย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 
เกมลงเกม
เดี๋ยวไปเอาขนมมาเดี๋ยวไปเอาขนมมานึง
เฮ้ยเฮ้ย
โอเคเฮ้ยพีระมิด
น้ำกินน้ำโนกินน้ำ โอ้โหยังรวดเร็วโอ้โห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 
และนี่ก็คือพวกที่หิวของนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยออกซิเจนหมด
เอ้ามันมีอีกอันบ่แม่นอ๋อ
เจมเจมยับไปเลยเจมยับไปเลย เจมมานี่เกาะ โยนให้แล้วโยนให้แล้ว
ฮะ
โอเค
เข้าโตอยู่
ใช่แล้วดิ
มันควรมีอีกแล้ว
นั่นแหละ
เหือน้อยอ่ะถ้าเหือน้อยมีแต่กองเดียวที่ น่าจะมีแต่กองเดียว
อืม
โอเคเจมการันตีกองเดียวอีดีเหือน้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
มันเงียบอะไร
พีระมิดก็ น้ำน้ำอย่างก่อน น้ำอย่างวะน้ำ
น้ำปลาปิด
น้ำอมฤตนั่นนะ ที่พวกอันนั้นมาเฝ้าอ่ะนะ
หมดหมดนี้ซอมบี้มีซอมบี้ฆ่าไหมซอมบี้อ่ะฆ่าปะวะ
มึงเก็บแล้วมันมีกล่องเลยเนาะ
หาไม่เห็นเท่
เด้อยู่นี่เด้ กล่องมันถึกขับเลย
Nice.
เฮ้ย
เอามันเข้าเหือเฮ้ย
โน โนไอชโนโน
ฮะ
เขาได้เครื่องโกงเบิ่ง ดูนี่
เอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งซอมบี้ดินะ
มึงเบิ่งแต่กูเลยทางที่เราเนี่ย มึงมึงเบิ่งแล้วมึงบอกไอเชี่ยเอ็นเกมเลย
อืมมันรุ่ง อืม
ฮัลโหลฮัลโหล
ได้ของโกงแล้วเนาะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
อะไรเนาะ
เดี๋ยวเขาอยู่ในห้องเจ้าอ่ะเจมส์
แม่น
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้ว
เอาไปอ่ะ ฮะ
บักเตรียมมึงมึงว่าหั่น
เฮ้ยเฮ้ยอิหยังวะ
อันถือกาเดียนเอง
เอา
เฮ้ยโลมา
นี่ดอลฟิน
แล้วกูอันนี้กูสโลว์อันแล้วอันกูได้อันเอฟเฟกต์นี่ไหมอันเนี่ยเนี่ย
ดอลฟินมันให้กูแลนแลนในน้ำแล้ว
กูหูอยู่แต่เอฟเฟกต์อันนี้ไม่อันเนี่ยเอฟเฟกต์เลย
เจ๋ง
นี่นี่ฟอร์จูนเนี่ย
อ๋ออันนั้นมันเฮ็ดให้ตีตีซ่าให้ตีซ่า
ซูรินอาร์ค ซูริน ซูรินอาร์ควะ
ไม่
นะครับนะครับ
นะครับ
โอ้ยไอสัตว์คิวารินอาร์ค
มันแต่อะไร
บ่บ่บ่แม่นบ่
อาปีนิโตกิโย อามาปีนิโตกิโย เฮ้ยเจม เจมเจม
If you see me and you know you have me go
เจมเจม ดับ
Fast and Furious
เจมได้บัฟดอลฟินเลย
ตึม ตึมตึม Fast and Furious ตึม ตึมตึม
มันเมี่ยงเนี่ย
มีสุกรพวกมันฝรั่งแล้วก็
เจม เจม เจมเข้ามา
ไปแล้ว ไปเดินละ
ไม่เอาไม่เอา
เกือบตายเหี้ยมึง มึงเกือบหายใจบ่ออกตาย
โอ้ เรสเต็ม มีแต่อันโพเตโต้เน่า เฮ้ยซอมบี้ เจ้ามาเห็นแต่มาดู
บ่แม่น
ตามพอในโลกดอลฟิน ฮัลโหลมึงไปตามเกมทำพี่แยง เจมเออเอามันเข้ามาใกล้ๆดู
ดอลฟินบอกดอลฟินมาคนทำใหญ่
ดอลฟินมันตามเจมสักพักตามกูดิเออ
เจ๊บุกเลยจะบุกแล้วเฮ้ยจะบุกแล้ว ทะเลทรายเรามา เอ้ยเอ้ยไม่ไม่ไม่
โอ้ยมองเก่า
อุ้ยลงเลยเฮ้ยลงเลยเฮ้ยมึงนี่ลงเลยเฮ้ย ไม่ดีว่ะดีว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดอลฟิน
บายบายบ๊อบสงสัยเขาอาจจะไม่เป็นเหมือนกันละบ๊อบ
โนใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะฟ้าซาภารกิจ โนโนวิธีวิธีชาวภารกิจมันยังถูกต้องไปหาไฟแช็กมาทันที
อย่าปั๊มเนี่ยปั๊มนี่เฮ้ยเพื่อเพื่อเขาได้สั่งปั๊มอยู่นี่หรอ
เออแมน
เออบุ้งปั๊มนี่ปั๊มนี่ไป
ยังมีเตาอยู่
เฮ้ยไอ้น้องบ๊อบเฮ้ยไอ้น้องบ๊อบบ๊อบนี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้น้องบอกนี่เออเดี๋ยวให้มันอยู่กับไอ้น้องมัน
เนี่ยเลวินอันนี้เลวิน
เออนี่แม่นี่แม่เฮ้ยบอแมนบอแมนอันนี้ทำใหม่
เดี๋ยวอันนี้ผี นี่เป็นบนนี้
เป็นไงเป็นกูต่อบอกกัน
แต่เบิ่งดู โอ้ทำใต้น้ำ
เฮ้ยกว้างอยู่เลยเฮ้ยว่าแท้กว้างอยู่เลยนี่
ได้อยู่ได้อยู่
อืมได้อยู่นะ
อยู่ ได้เลยได้เลยนี่ได้เลย
ทำเลบอกได้ดีโอ้ยแต่แต่มอฮันมันแม่งอย่างบุ
นี่เลิฟ นี่เลิฟเลิฟเลยกูสร้างบ้าน
เวลาบอกว่าไปโอนี่ทำให้ไปโอเนี่ยไม่ไม่ที่แบบมีมีในจิตนะ
มันไบโอมจังเกิลนะเลย
บ่มักซ้ำแม่นะ
แสง
มันจ้าซะเหลือเกิน
มันแยงตา เฮ้ยโอ้
อืมแกะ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 
โน
เลี้ยงเฮ้ยรู้ว่าจะไหนเดี๋ยวฆ่าก่อน
ครับโน อ่าฆ่าเลยแกะนี่ฆ่า ฆ่าหมดเลยฆ่ามันเลยเขาไม่ได้อยู่นี่
อยู่ไปใส่
เอา
มั่วไอ้สัตว์เสียงมึงอะไร
ยังออกมาใส่ ก็
เล็กผู้ฆ่า
กูอยู่ห้องอันนี้แบบกูอยู่น้ำไม่ลึกหรอก
เนี่ย มึงเจออเล็กผู้ฆ่างัวด้วยมือเปล่า
อืม
เฮ้ยแกะอยู่นี่ก็มีเนาะ
เล็กตามหาเล็กอยู่เจมเล็กตามหาเจมฮะ
ตอนนี้ขอฆ่าแกะอะ
ถ้าบนเรือดิ
อเล็กผู้ฆ่าแกะด้วยมือเปล่าเอาไป แต่เกม
บอลหิมะมีหิมะอีกเหรอ
เกมที่ไหนวะ
เอออยู่บนเรือ
ไปอยู่นี่นี่เนาะ
เอาบอลหิมะ
เยอะเลยกูเจอแล้ว
มึงมีก้อเจมมึงอย่าไปย้าย
อ๋อซอมบี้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 
เผาของเฮ้เผาของเฮ้ เฮ็ดอาหารเฮ็ดอาหาร
เร็วครับอ่ะเออ
เจมมันไม่ตายเจมเจมมันหักเจ้าเจม
เออเว้ย
เฮ้ยแครอทสวย
เอา
สวยยังหมูเอ้าไม่ค่อย โน่ขอหินได้ไหมน้องมีหิน
นี่
หิน ขอยืมพี่แอกนะ
คอหีเหรอคอหีเหรอ
ยืมพี่แอก
คอหี
หิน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 
อ๋อ
โอ้โห ลุกวูบวาบ ในวิชั่นห้าวิเอา
อะ
มาแล้วได้ละได้ละ
มาหาใส่
ฆ่าแกะเลยแล้วกันฆ่าไก่เลยแล้วกัน
เฮ้ยกูคราฟเตียงแล้วได้เนี่ยนึง
ฆ่าเลยว่าตัวนี้นะหรือเปลี่ยนเอาเป็นเมียบ๊อบเดี๋ยวนี้
เอ่อบักบ๊อบมันอยู่เฮือไหมนะ ไอ้บ๊อบอยู่เฮือพุ่นเฮ้ยโน่ขายไม่มุมขายไม่มุมให้เจมไม่ให้เจม
แม่หมูบาป
หาบักฮาก่อนก็ได้ แมงมุมแมงมุมสไปเดอร์แมว เดี๋ยวเนาะเหี้ย ต้องการเสียเนี่ย
W แท็บหัว W แท็บหัว
เย็ดเย็ดเย็ดไอ้เหี้ย ดูแทบ
พวกกูไม่แต่งนอนแล้วเจมมึงยังบ่มีแต่งนอนปะเนี่ยเจมฮะ
แล้ว
เจมมีขนแกะปะ
มีล่ะ
เบิดละมีแต่สามอัน
เดี๋ยวมาเจมเดี๋ยวมาเจม
ได้ได้ขนไก่
เอามีมีแยงมุมปะเอามาให้ดู เอ้ยโน่มีแยงมุมเราให้กูดู บัก เหี้ย
เอ้ย
เอาแยงมุมให้เนี่ยเออกับขนแกะ
คนซ้า
เด้พอดี
กูควรคราฟอย่างดีดาบเร็วพิกแอคพิกแอค
เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยว
หืม
ไอสัตว์มันขาดอันหนึ่ง
ข้าอย่าง
ขาดแยงมุมมันหนึ่ง เฮ้ยแมงมุมนี่ใส่วะ แมงมุม แมงมุมขยุมหลังคา
สวมไม่พิกแอคนะ
ใส่วะ เชี่ยกูเจอเอนเดอร์แมน
กูมีแล้วกูมีแล้ว
ไอ้เหี้ยมันบ่มีแยงมุม ดูไผมีแยงมุมเนี่ย
กูเอ้ยถ้ากูมีนี่มุนเล็กเล็กเล็กซ้ายเลยเล็กเจ็บเลยมองนี่เล็กนี่นี่มองนี่
เออเฮ้ย แก่เลยเนาะแก่เลยเนาะ
บ่ไล่ว่ะตัวนี้หันคิปเปอร์คิปเปอร์เล็ก ได้ป่ะ
วัดมึงบดอกให้กู อ๋อนี่นี่ตัวนี้ก็มี เฮ้ยดรอปแล้วโอเคกลับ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 
ได้ป่ะ สวย
เราต้องมาหากระเกิดเลย แล้วมึงก็ตัดสะพานให้กูนะ
นอนเหรอ
ตัดสะพานออกเอาสินอน
Hey yo, what the fuck?
นอนเล็กนอน
เอา เอา วัดวัดเดี๋ยวเดี๋ยวสู้ได้เตียงตอนไหน
ธรรมดา
เอา ตื่นมาก็มองหน้ากัน
เออ เฮ้ยซอมบี้ทำอะไรอ่ะเอ้าทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ
สำรวจถ้ำมันก่อนเนาะ ไปขุดไม้ก่อนไปเอา
ทำนี่อ่ะ
เอาไปขุดไม้ก่อนไป เตรียมเตรียมเข้าอยู่นี่ไปเอาไปขุด
ไปดูดูดูข้ามดูดูข้ามโซนดูดิ
เออเออข้ามอ่ะนี่เนาะเนาะมองนี่มองนี่เนาะมองเนาะมองนี่มองนี่เนาะมองนี่มองนี่
เดี๋ยวได้บอก กลางกลางก่อน
มองนี่เออนี่มองนั้นเอานี่ต้องมองนี่โอ้เชียคิปเปอร์
อุ้ย บ่ไปดีกว่า
เฮ้ยเนาะมองนี่เนาะเนาะดูกูดูกูเนาะดูกูเนาะเนาะดูกู
ต้องให้มาฆ่าเขาให้ตัว
โอ้โหมึงต่อสะพานใหม่มาเนี่ยเหรอ
เฮ้ยเนาะเขาต้องโดดโซนโดดโซนอยู่นี่นี่
ไปแล้วดูดูโซไปเจมาดูดูโซให้เด็กมาดูไป
เตรียมโดดไป เออเตรียมโดดไป <laughs> บอกขัดได้ป่ะ
อ่ะคือมาแม่บอกมันเอ้ยเอาแม่งใส่บล็อกกู
โอ้ ย
เปิดเดี๋ยวโชว์เดี๋ยวโชว์
เออ ยาเจ็บยายา
เจมส์ อ่าโซดาโซดาอ่าโซดูเอาเจมส์
ยา มันโดดได้ไหมนะมันสี่บล็อกเนี่ยโดด
เล็กแมนดิ้งมาช่วยก่อนเล็กแมนดิ้งนะมาซี่ก่อนมาช่วยก่อน
มันช่วยให้อ่าอย่างก็เวลา
ได้ของดีต่อมันบอก
บ่แม่น
แล้วของของมันบ่แตก
บ่แม่นบ่มันเฮ็ดเออมันเฮ็ดมันจะเอาเลเวลมันจะเอาเลเวลอ่ะมันซ่อมเครื่องโนคิปเปอร์
อุ้ย ว่าได้ยินเสียงอยู่แต่กูบ่ฮู้
เกือบตายแล้วมึง
เอ้ยสู่สิตกเตียงเหี้ยงสู่แบบตายแล้วบ่เกิดอยู่นี่หรอ
บ่
เอ้า
ที่เกิดทำเหี้ยบ่แม่นเซฟโซนเฮาซะเนาะ
เขา อืมเขายังสิเปลี่ยนทางคือเก่าเขายังสิเปลี่ยนหม้องอยู่
นั่นแหละเอ้ยเนาะเดี๋ยวเขาบอก
ไปก็ ก็ขุดนี่เลย
เขาเขายังจะอยู่อยู่นี่ก่อนได้เพราะว่าเขาจะสำรวจถ้ำได้
ได้เหรอ
เอาสู่กูบ่มีขวาน
แต่ก่อนตัดไม้ก่อนไปตัดไม้ก่อนไปตัดไม้ไม้น้อยขึ้นมา
ขอเละขอหินในก้อนหนึ่งโน
กูว่าลงถ้ำก่อนเถอะกูว่า
อะไรต้องลองทำก่อน
หินกูบ่ได้ขุดเลยบักเล็กมาบ่แล้วก็ให้บักเล็กละ
ได้กลัวให้
กูว่าเขาลงถ้ำก่อนจึงไปสร้างบ้านให้เพราะแบบคันเราได้บ้านเราเขาจะบ่มีบางทีบ้านอาจจะบ่มีของ
บ่แม่งดอก บ่แม่งดอกก่อนก่อนจะสำรวจนะมึงบ่มีโล่ถึงสกิลทันยิงก็ตาย
อืม
ว่าลองทำกัน
หาครบมากกูหาครบมากเลย
เพื่อละกูเท่านี้ก็พอละไม่ต้องอะไร พอสำรวจบ่ได้โดน คิดว่าโดน
ไปมาแล้วเจอเลย